โอ้โอ้
กูอยากฟังเพลงอ่ะ
เลย อืมมันมาเตยนะ
<laughs> ไม่ได้ดู อันนี้กูไม่ดูกูไม่รู้เรื่องฝั่งไหนเลยอ่ะ
เฮ้ย ไม่รู้อ่ะไอ้ยา
กูไม่ได้ดูทั้งคู่อ่ะดิ
กูรู้จักทั้งคู่นะแต่กู
จึง
เหมือนรู้สึกกูโดนกระทืบไงไม่รู้เลยว่า
อืมแต่กูขอเลือกอันนี้แล้วกันนะ
กูโดนกระทืบแน่ๆเลย อ่ะน้อง
เยี่ยมมึง
อ่ะน้อง
อืม
อ่ะน้องอ่ะน้องตายไม่กลัวไม่กลัว
อืม อืม ออก
อ่ะ
เอ้ยมึงเลือกอันนั้นมีอะไรต้น
เออไอ้นา นั่น
ไอ้เหี้ย
ตุบเลยมีกระเต้นเลยเต้นอย่างเงี้ย
ไอ้เหี้ย
วันนี้ ได้ห้าสิบบาท
ไอ้ควาย
เฮ้ย
เฮ้ย มันมีเรื่อง
กูอยากปวด โอ้โหกูไม่จังดังเลย
มันมีเรื่องที่ดีกว่านี้ไหม ไอ้สัตว์ไอ้มิลเลตซาก้าไอ้เหี้ยกูรู้ไอ้ตัวข้านั้นมีศัตรู
ตัวข้ามีศัตรู
ตัวข้านั้นมีศัตรู คือไอ้
ไม่รู้ล่ะ
คือไอ้ ไอ้ไอ้เงาอ่ะกูดูนะเว้ย แต่แค่แบบ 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 แต่แค่แบบตัวข้านั้นมีศัตรู
มันมีศัตรู
ด้วยเฮีย
มีศัตรูไอ้เหี้ยมีศัตรูมีศัตรูไอ้สัส กูก็น้อยกว่ามึงนั่นเนี่ย ไอ้น้องมีศัตรูใหญ่กูอ่ะไอ้เหี้ย ทำแชโดว์ตัวนี้นี่
ไอ้ไอ้ไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ย เฮ้ยมันชนะอีกแล้วอะไรวะ
ไอ้ ไอ้พวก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 ไวกิ้งหน้าโง่เอ้ยเราจะไปสู้องค์กรได้ยังไงวะ จะ โอ้ย
โอ้ เดี๋ยวนี้เรื่องเรื่องไหนมันจะมาท้าทาย โอ้ โอ้ไอ้เหี้ย
กลัวแย่แล้วพัด
เย่เลยไอ้เหี้ยดูทั้งคู่เลย
เออ เออ จ้า
อืมแต่กูขอเลือก นี่เลย
ไปละ นี่เลย
เดี๋ยวนี้มันเรื่องเหี้ยเลย
เฮ้ย หรือว่ากูเลือกผิดทีมวะเอ้ย
อ้าวไอ้เหี้ยนาโอฟูมิไอ้สัตว์ฟูกาโลกูไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยผม
ลงแม่งเลยไอ้เหี้ยอืมอืม
อืมอ้วก
เอ้า
เฮ้ยเราต้องไอ้เชี่ย
นี่
เฮ้ยไอ้สัตว์ อะไรวะผู้กล้า
มาดิสัตว์ มาดิเหี้ยเอ้ยเฮ้ยกูโดนลุมเหี้ยทำไมเหลือกูคนเดียว
ไอ้มึงเหลือคนเดียวฟุก
อ้า
เอ้ยทำไมอะผู้กล้าโลกกูอะไม่ดังเหรอ อะไรอะ
ไม่ไม่แถมโลมาให้กูด้วยไอ้เหี้ย
ไอ้ โอ้ยโอ้ รีซีโร่ ดูนี่เรื่องไหนจะมาชนอยู่รีซีโร่ โอ้โหเชียร์ชิบหายแล้วไอ้สัตว์
ถ้าเราไม่เข้าไปฝั่งนั้นเราตายแน่พัด
เอ้ยเอ้ยเชี่ย
แต่ถามว่าพวกกูยอมไหมพวกกูไม่ยอม
ไอ้เหี้ยแฟนนารูโตะเยอะซะด้วยดิ
กูไม่ยอมหรอกไอ้เหี้ย
เอ้ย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 โอ้โอ้
เฮ้ยนายอยู่ นายอยู่กับเหี้ยอะไรนั่น
แพ้ศอกจำนวนเว้ย
ไอ้มันจะมาอยู่อยู่คนเดียวตายนะนี่อืมอืม
โอ้ยโอ้ยกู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 เคลียร์มาได้คนหนึ่งฟุก
นี่นี่มัน
โอ้ฟุกกูเราจะตายฟุก
มันถึกยังวะ
เออ
เออ
โอ้โห ฟุกกูกูทำ damage กูทำ damage กูทำ damage แล้ว
โอ้กูจะตายกูจะตายกูจะตาย
ไม่ไม่ไม่
อ่า
ช่วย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 โอ้โอ้ยเชี่ยรีเทลชนะไอ้โง่มาดิเชี่ย
ถึกจังวะไอ้เหี้ย
เฮ้ยเฮ้ยน้องน้องเถื่อนไอ้เหี้ยน้องเถื่อน
เด็กเหี้ย
โอ้ยโอ้โหไอ้เชี่ย เจ็ดแม่เรื่องเลยกูบอกเลยน้องเถื่อนมีแค่ซีซั่นเดียวกูบอกเลยไอ้เหี้ย เรื่อง Attack on Titan ดูออกมากี่ซีซั่นออกมากี่ movie ไอ้เหี้ย อืม
ถ้าเป็นถ้าเป็นก่อนหน้านี้กูคงเลิกเรื่องนั้นไปตอนนี้กูเลิกเรื่องนี้
เย้เอาไอ้เหี้ยทำไมน้องเถื่อนคนชอบเยอะจังวะ
แน่นอน เราเผด็จการนี่เหี้ยไอ้เหี้ยหัวทองนี่ไอ้ไรเดอร์ ไรเดอร์
โอ้ยโอ้ยโอ้ยอ่ะ อ่ะ
ตาย พวกมึงไปแทงบ้างดิไอ้เหี้ย
เอา
ตายเลย
เฮ้ยอะไรอ่ะทำไมถึงไม่เลือกไททันกัน สายโดสายวีเอเทเลยด้วย เอ้ยเอ้ยเอ้ย Undead Unluck ไอ้เหี้ย
ใครมันใครมันแย่งกู request ว่า
ไอสัตว์ไอชิบหายแล้วชิบหายแล้วไอสัตว์บูล็อก ไอ้เหี้ยสาวๆชอบอยู่หนุ่มหล่อเนี่ยไอ้เหี้ย
ไปสนใจปะ นี่
อืมไอ้เหี้ยไอ้สัตว์แต่ Undead Unluck กู
โอ้โห
โอ้ชิบหายแล้วพวกมึง
กูเห็นมันพิมพ์อะไรกันเหรอ
ไอ้ไอ้พวกติดบอลนี้ได้อยู่เหี้ยแล้ว
เฮ้ยได้อยู่มั้งได้อยู่มั้ง ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ นี่ไอ้คนเก่งอยู่ฝั่งเราไม่คนเก่งอยู่ฝั่งเรา
โอ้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  อืมเออ
ไอ้เหี้ยมืดเหรอไอ้เหี้ยมืดไอ้เหี้ยมืด
ลุมลุมลุมอ้าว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 ไอ้เหี้ยเป็นไงล่ะ Undead Unluck ไอ้เหี้ย
เตะบอลเหี้ยอะไร
ไอ้สัตว์
เตะบอลเหี้ยอะไร
ไอ้เหี้ย
มึงเลิก เลิกไอ้นี่กูดีเลิกแย่ง request กู
เท่าไหร่เอ้ยสี่สิบเก้า Robux เหรอ เสื่อมสี่สิบเก้า Robux แบบพรีเมียมกันเลยกูมีกี่ Robux ป้าตอนนั้น
อ่า
อืม
ไอ้เหี้ยหยุดนะ
เดี๋ยวได้ตังค์พอเปล่า โอ้ยตังค์พอ อ่าคูคูบิคิริ อืมเรียบร้อยแล้วฟุกกูได้ดาบมาละ
โอ้กูตายมันเนี่ย
อ๋อไอ้เหี้ยกูได้ดาบของไอ้นี่กูกูจำชื่อแกไม่ได้อะ
โอ้กูตายไอ้เหี้ย
โอ้ยไอ้เหี้ย แพ้แล้วไอ้เหี้ยแพ้แล้วแพ้แล้วไอ้เหี้ย แพ้แล้วแฟนวันพีซเยอะ โอ๊ยโอ๊ย
มึงเป็นเรื่องได้ไหม
อืมแม้กูจะดูนารูโตะได้แค่ถึงตอนเด็กก็เถอะ แต่กูขอเลือกนารูโตะมากกว่าวันพีซ เพราะกูจะเป็นโฮคาเงะไอ้เหี้ยกูไม่อยากจะเป็นราชาโจรสลัด
มาวะ
ดูดาบกูด้วยไอ้เหี้ยดูดาบกูด้วยอืม
มึงจะค้อนกูไอ้เหี้ย
อ๋อ
ค้อนตีมึงอ่ะค้อนตีมึงอ่ะ
อ๋อลง ไอ้เหี้ยขอเชี่ยเยอะไอ้สัส
ตายเร็วเร็ว
นี่นี่ของกูนี่กูชนเลยสัตว์ยูเนม
ไอ้กูกดเลือกกูกดเลือกแล้วนะเว้ย
กูชนเลยยูเนมอ่ะไอ้เหี้ยบอกกูลากตากูไอ้เหี้ยกับอีกเนี่ยเรื่องเนี้ย
หรือว่ากูต้องหรือว่ากูต้องเป็นกลางก่อนว่าอ๋อฟัง
กูพร้อมชนกับเรื่องนี้เหี้ยวันนี้สัตว์พวกมึงเอาไงวะ ไอ้เหี้ยกูขอเลือกเลยบอกกูลากตา
โอ้ยเหี้ย
อะไรเหี้ยตรงนี้วะ
ใครมันเดินชนกูกูตาย
นี่ ไอ้เหี้ยโมโก้ ไอ้เหี้ยโมโก้ไอ้เหี้ยโยเนมเลือกดังไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยคนรักมากกว่าไอ้เหี้ยหนีไปไหนหนีไปมึงหนีไปไหนนี่ไง
โอ้
ไอ้บรีด
กูเรื่องที่ไหนเราบีดอะ กูเรื่องเรื่องแปลก
ไอ้โอ้ย เชี่ย
กูเรื่องแปลกที่มึงไม่รู้จักเว้ย
ไอ้สัตว์บีดกับลีซีโร่ไอ้เหี้ย มึงเลือกเอาเรื่องแปลกดิคนเขาไม่รู้ไอ้เหี้ย ไอ้กูตีไม่โดนเลยไอ้เหี้ยพวกเหี้ยนี่มีความ
บิวบิว
เฮ้ยลีซีโร่แล้วเป็นเหี้ยอะไรลีซีโร่ไอ้สัตว์
นะกูได้เรื่องแปลกไอ้เหี้ยกู
โอ้
เนี่ยหักตังค์กูละ
เฮ้ยกู ไอ้เหี้ยกู ไอ้เหี้ยอานาตาวากาเซโมโยนี
กูไม่พูด กูไม่รู้จักสักเรื่องแน่กูหมายถึงมึงอะพัดไม่รู้จักสักเรื่องแน่ของกูอะ
ไอ้ควายเหี้ยมึงเอามาทำเหี้ยเลย
อ่า
ไอ้เหี้ย อืมอานาตามาโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยกูกูโดนอย่างเดียวเลยอืมไอ้เหี้ยพวกฟรีเลนเหรอไอ้เหี้ยพวกยายแต่พวกยายพวกยายไอ้เหี้ยเอมิเลียกูถือว่ายายเปล่าวะ
อ่าหน้าตาเออ เออมึงรู้ มึงมึงรู้เปล่าว่ามึงไอ้เหี้ยเห็นไหมมึงบูลลี่
อะไร
โอ้รู้จักเหรอไอ้เหี้ยมึงเจอ เรื่องกูมึงมึงมึงไม่รู้จักเราวะไอ้เหี้ย
นะวะ ไอ้ควายเหี้ยไอ้สัตว์สมัยไอ้เชี่ยเหี้ยไอ้เหี้ยเนี่ย คือมันดูแต่กูแค่แบบไปพูดไม่พ้นได้แบบข้างๆมันอะ โอ้ยเหี้ยไอ้เหี้ยฟุกไอ้เหี้ยเรื่องไม่ดัง
และและกูเป็นกลางด้วยไอ้เหี้ย
เออเออ
แล้วกูไม่เลือก
ไอ้ฟุก
ก่อนเดี๋ยวนี้พวกมึงจะเลือกอะไร
เออ นี่เลย
กูเป็นกลางด้วย ก่อนเดี๋ยวนี้พวกมึงจะเลือกอะไร
ไอ้เหี้ยฟุกเรื่องไม่ดังไอ้เหี้ย
เฮ้ย ไอ้เหี้ย เล่นเล่นเพลงกูเล่นเพลงกูคนน้อยกว่าเออเหี้ย
อืมอืมชนะด้วยไม่ตายเลย นี่ของกู มึงคอยดูหลีกเลี่ยงนี่นะเว้ย แอนนี่แบงค์อยู่ดิสไก so let's go เดี๋ยวนี้ใครจะเลือกมากกว่าระหว่างสปายกับ Solo Leveling อืมไอ้พวกครอบครัว
เดี๋ยวกูได้ยินกูได้ยินเสียวไปทางนี้เยอะกว่าไปละ
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวนี้ไอ้เหี้ยพวกครอบครัวไอ้เหี้ย
<laughs>
พวกกูแม่งเมียจักรพรรดิไอ้เหี้ย ไอ้แม่งอยู่ this guy so let's go ไอ้เหี้ยพวกเมียจักรพรรดิเนี่ย หรือมันสูสีไม่พอ กูจะ โอเคนะครับก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับก็ถ้าชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับผมก็พอหอมปากหอมคอแล้วนะกับเอ่อไอ้เคียเกมไอ้เคียอนิเมะนะพวก เออเชียร์ไททันกับมาโดกะไอ้เคียกูไม่รู้ นะครับ อะไรนะพวกแบบไม่สนุกปะ
ของฝากของคอเหี้ยอะไร เล่นอย่างเพลินเล่นอย่างนานน่ะ ไม่หอมปากหอมคออะไรไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยยังมันน่ะ
โอ้โหนี่โอ้โห
โอ้ยบรรยากาศไอ้เหี้ยบีบร้องตายหาแล้วไอ้เหี้ยบรรยากาศ
ตอนนั้นตอนนั้นมันมันเนี่ย
โอเคก็ถ้าชอบก็ติดตามตามที่ผมบอกช่วงแรกแล้วเรามาเจอกันใหม่ซึ่งจะเป็นคลิปอะไร แล้วเจอกัน